สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ เอส ซี เจ เม่ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมบอกเลยนะ วันนี้ผมอยู่กับตัวแคป โฟร์ เอส นะครับ วันนี้คือเลิกงามยามดีสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าผมจะมารับรถไปแล้วนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ ซึ่งโอ้โหบอกเลยนะว่าลำนี้หล่อสุดๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมแต่งเมกจากเม้งการยางนะครับวัยรุ่น เอ็ม เค รับรถเลยนะครับ ซึ่งเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับอ่านะครับยางนะครับแม็กเนี่ยโอ้โหเป็นลายลิขสิทธิ์แท้ล้อล้อเบานะครับ จากเม้งการยางนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยสองสี่ห้านะครับยางหลังเนี่ยสองเจ็ดห้านะครับซูมดูใกล้ๆเลยครับเท่ไหมครับนะฮะฝาครอบน็อตสีแดงนะครับ ตัดกับแม็กโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ โหลดหน้าสองหลังสามนะครับมาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆครับอ่า ถ้าของแท้นะครับ จะต้องมีสติกเกอร์วัยรุ่น เอ็ม เค นะครับ หรือว่าเม้งการยางอยู่ด้านหลังนะครับโอ้โหหล่อสุดนะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ทุกคนทุกคนมาดูอะไรตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเพิ่มความหล่อของรถเนี่ยมีแค่แม็กอย่างเดียวกับยางก็ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเรามีท่อซิ่งแถมให้ลูกค้าอีกนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงนะครับ เสียงหล่อไหมครับ อ่า สุดๆไปเลยใช่ไหมครับลำนี้หล่อสุดๆนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับทัก inbox มาที่แฟนเพจเจเม่ได้เลยนะครับ ISUZU BANGLAMUNG by เจเม่นะครับแล้วเดี๋ยวเรามา ฟังความคิดเห็นของลูกค้ากันนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะครับโอเคครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับลูกค้าแล้วนะครับพี่ชาคิดนะครับพี่โอเควันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีใช่ไหมครับพี่วันที่แปดนะครับอ่ะรู้สึกยังไงบ้างครับพี่วันนี้ที่ปล่อยรถวันนี้เลิกรับรถของเราแล้วแล้วก็มาออกกับ
ครับใช่ครับ
เอส ซี เจ เม่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกโอเคครับเอ่อการให้บริการดีครับ แล้วก็เอ่อ ชุดแต่งสวยครับ
อ่าวันนี้ชุดแต่งเราได้จากเม้งการยางแล้วใช่ไหมครับพี่หล่อไหมครับพี่
ครับ ครับใช่ครับ โหหล่อสุดๆเลยครับ
หล่อสุดๆเลยใช่ไหมครับพี่แล้วท่อเป็นไงครับพี่เบิ้ลดังไหมครับพี่
แซดเลยครับ
โอ้โหวัยรุ่น เอ็ม เค นี่ต้องแบบนี้เลยนะครับครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับพี่ถ้าสมมติว่ามีลูกค้าแนะนำรบกวนแนะนำน้องมาด้วยนะครับพี่
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับพี่โอเคถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเอ่อเรามาดูว่าบรรยากาศการปล่อยรถกันนะครับว่าจะเป็นยังไง